ค่ะ
คือน้อยลงน้อยลงเถอะวะ <laughs>
หมดตัวเลือกแล้ว เท่าไหร่คะ40 บาท
ไม่มีแล้วไม่มีตัวเลือกแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ไก่ปิ้ง ไก่ย่างเด้อ
เป็น50ใช่ไหมคะ
ไก่ปิ้ง ไก่ย่าง ตับ อันนี้ สามไม้ก็พอ เออ สี่ไม้ สี่ไม้ ป้าจะไปให้นางแหล ค่ะ นี่ ตับเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตับ ไม้ละ10 บาท 10 บาทค่ะ อันนี้เป็นโครงไก่ค่ะ โครงไก่ จ้า
อันนี้แซ่บแซ่บจ้ะ
10 บาท
ไส้กรอกอีสานจ้ะ
ไส้กรอกอีสานเหรอ
จ้ะแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีจ้ะ
เออเออเออ
ร้านหนูกินดีดี
เออไส้กรอกอีสานไส้กรอก
อยากเว้ากับเพิ่น
<laughs>
อันนี้เอาอื่นไหมคะแม่
เอา อันนี้ไส้กรอกอีสาน อันนี้ว่าหนังไก่แม่นบ่
ค่ะ
ไก่หนังไก่พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ป้ามาเดึกเนาะ เนี่ยแม่ค้าเพิ่นขายดีเพิ่นสิหมดแล้วอุ้ยพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ค่ะเพิ่นขายดีมากเลยจ้ะ ค่ะ เป็นพวก ไก่เนาะไก่ปิ้งไก่หยังมีหมูพร้อม ขายดิบขายดีค่ะ ขายดิบขายดีเอาเลยลูกเอาเลยลูก10 บาท10 บาทลูก
ไปหมดแล้วค่ะ
ค่ะ น้องๆเพิ่นมักค่ะน้องๆเพิ่นมักค่ะ ค่ะ
5 บาท
ขายดิบขายดีเนาะแม่ค้าเพิ่นขายดิบขายดี จ้ะ นี่ หนังไก่ปิ้งหนังไก่ปิ้งหนังไก่ย่าง นี่ อันนี้แหนมแหนมปิ้ง แหนมปิ้งแหนมปิ้งแหนมปิ้งแหนมย่างค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC มาเมืองเอาเด้อ10 บาท10 บาท10 บาทหมดทุกอย่างแม่นบ่จ้า
ค่ะ
บ่ห้าป้าบอกราคาผิด ค่ะ10 บาททุกอย่าง10 บาททุกอย่าง อันนี้หมูปิ้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้หมูปิ้งหมูปิ้งค่ะ10 บาท10 บาทพ่อแม่พี่น้อง10 บาท10 บาท ค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
นี่ตับมันแบบ
ค่ะ
ตับหมดแล้วค่ะ
ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องพ่อแม่พี่น้อง
ไก่ค่ะ
อันนี้เป็นโครงไก่เนาะ โครงไก่เพิ่นทุบ แต่ส่วนมากจะเป็นกระดูกอ่อนแม่นบ่
อันนี้เป็นกระดูกอ่อนค่ะ
เออ
อันนี้คืออะไร
กระดูกอ่อน
เนื้อไก่ เนื้อไก่ เนื้อไก่ล้วน
มื้อนั้นป้าก็ว่าเอาไปให้น้อง ป้าก็กินนำน้องนั่นล่ะ อุ้ย แซ่บนะคะ เพิ่นเฮ็ดแซ่บ พ่อแม่พี่น้องค่ะ แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บค่ะ ค่ะ จ้ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ